นี้ผมก็จะมาสอนวิธีแต่งหน้าเวลารีบๆนะครับ
สอนแต่งหน้าเวลารีบ
รีบมากค่ะ ยังไม่ทาแป้งเลย
เขากำลังทำอะไรอยู่
ตากผ้าอยู่ค่ะ
โอ้ซักผ้าไว้
แป้ง ลืมแนะนำยี่ห้อ เคที่ดอ ซื้อมาจากเซเว่นล้วน
อันนี้ก็ถ่ายกันอยู่บนรถนะครับ
ชึบชึบชึบดูสิ เนียนไหมตรงคอ
หืม
ตรงคอเป็นไง
เนี่ยแล้ว
รูปของบาบาร่า เคที่ดอ แล้วก็ น้ำหอม น้ำหอม อะไรสักอย่างไม่รู้
จำพี่ชายไม่ได้จำหน้าตาไม่ได้
ยี่ห้อ ของเซ็กซี่ กินเซ็กซี่
เอ้า
แล้วก็จะเซ็กซี่ไปในกลิ่นน้ำหอม
ฉุนจัง
มาดูลูก
ลิป ไอรีนแคร์
ไปอยู่ทำไมอ่ะ ไม่เห็นมันไปพาลูกมันไปออกกำลังกายเบอร์ทุกวัน
ตอนเย็นพี่นิดจะไปออกกำลังกาย มีตอนขายทุกวันนะคะตอน นี้ แป้ง สำคัญอีกอย่างหนึ่ง ลืมไม่ได้ทำอันอันอัน บีบีของเคที่ดอเฮ้ยได้
โลกมันไม่ยากยังไงยากไม่โลกนะ
เคที่ดอนะคะ อย่างนั้นไปละ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ